បងប្អូនចុច
เนี่ย
3
ขอฝากไปถึงท
scan document បានន័យថា scan
ี่ คนไทยทุกคนที่ส่งลูกไปทำทหารนะ
កុំឲ្យវាថត auto
ทหารเกณฑ์ทหารอะไรตอนเนี้ยมีการซ้อมทหารเกณฑ์จนตายจนเสียชีวิตก็มี แล้วก็ส่งทหารมา รบที่ชายแดน ญาติพ่อแม่พี่น้องทุกคน เสมอกับ เหมือนกับส่งลูก มาตายอย่างนั้นเลย เหมือนกับส่งลูกมาเล่นขึงเรือเล่นยาบ้าอย่างนั้นเลย ตอนเนี้ยทหารทุกคนเลยนะคือเขา ให้สูบยามาให้กินมาหมดทุกคนเลย ให้เล่น ยาบ้าหมดทุกคนเลย นะ เหมือนส่งลูกมาแล้วไม่ได้ลูกกลับไปที่ดีเลย บางคนก็ตายไปบางคนก็ติดยาติดมากันไป อนาคตของลูกของท่านทั้งหลายอะ ไม่ได้เป็นคนอีกต่อไป ทำสงครามตัวเนี้ยทำเผื่อใครเนี่ย ทำเผื่อใครสุดท้ายศาลโลกก็ตัดสินเอากลับคืนไปให้กัมพูชาเหมือนเดิมเมื่อฉะนั้นไม่มีความหมายเลยส่งลูกมาตายทำไม อันไหนที่มันดื้อด้านมากนักยังอยากจะทำลายลูกหลานของท่าน บอกมันไปเลยจับไปเลย อยู่ในป่านะจัดไปเขาไม่รู้ใครเป็นใครหรอก หนีกลับเข้าป่ากลับเข้าบ้านเข้าเมืองให้หมดเลย ทำเพื่อใครล่ะพวกเขาอยู่ใน ห้องแอร์ มีเงินกินมีเงินใช้แต่ลูกของประชาชนน่ะเอามาตายขาขาดแขนขาด เอามาลุกเอามา ทำสงครามกัน อีกอย่างนึงวางระเบิดกันเองแล้วก็ส่งอีกกลุ่มนึงมาเดินเหยียบแค่ระเบิดของตัวเอง แล้วก็กระโดดหาเรื่องกัน มันไม่ใช่แล้วล่ะ มีปัญหายิ่งแม่งให้ตายหากันให้หมดเลยให้หนี แล้วหนีเข้าไป ทำสงครามเผื่อใครล่ะ ไม่ได้เผื่อตัวเองไม่ได้เผื่อประเทศชาติหรอกเผื่อการก่อการร้ายเผื่อโปนประเทศเขาไปปนประเทศเขา มัน ทุกประเทศที่ข้างประเทศตัวเองอะ ไม่มีใครที่ไหนนอนให้ เราทำลายเขาหรอก เพราะฉะนั้นน่ะส่งลูกมาตายกันหมดแล้วให้ลูกจัดการไอ้ไหนที่มาทำลายเรามากอะยิงกระบาลแม่งมันแล้วหนีเลย หนีเลย พวกมันได้เงินแต่เราได้บาดเจ็บ พวกมันได้ ความสุข ได้ชัยชนะ แต่เราได้การสูญเสียได้กระดูกได้ศพกลับบ้าน บางทีศพเขาก็ไม่เอามาให้เราด้วย ศพก็เอาทิ้งไปให้สัตว์กิน ให้แรงกิน จัดซะ ถ้ามีสติมีปัญญาจัดซะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเริ่มต้นก็เปิดคลิปของอีป้าคนนี้ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งแกก็ขยันออกมาพูดถึงกับข่าวคราวภายในประเทศบ้านเราแล้วก็ทุกเรื่องทุกราวนะโดยเฉพาะช่วงนี้เครนถล่ม นะครับเครนที่ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงหรือเครนพระราม2ล่าสุด ก็ไม่รู้จะเอาเรื่องไหนมาหยิบให้ทุกคนได้ฟังกันก็เอาเป็นเรื่องนี้ละกันนะครับซึ่ง ที่หยิบเอามาให้ทุกคนฟังเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยจะ เห็นด้วยกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของเธอหรอกนะครับผมคือผมหยิบมาเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอยากเอามาให้ทุกคนดูความแบบตื้นเขินความไม่รู้ของแกแต่อยากจะด้อยค่าบ้านเรานะครับคือเอาตรงๆนะ ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พวกเขมรเนี่ยมันเกาะติดสถานการณ์บ้านเราจริงๆนะครับบางคนก็เกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งนะครับขนาดรัฐมนตรีเขมรยังออกมาบอกเลยนะเอาบอกคนไทยนะให้เลือกตั้งพรรคแดงพรรคส้ม คุณดูสิ ก็ต้องบอกว่าคนเขมรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีอำนาจ กับประเทศเขาจริงๆนะครับเพราะว่าเฮ้ยการเลือกใครมาเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันส่งผลต่อประเทศเขานะคือเอาตรงๆถ้ามึงเลือกสองพรรคเนี่ยโดยเฉพาะไอ้พรรคแดงเนี่ยนะครับพรรคแดงเนี่ยก็เป็น เหมือนประมาณว่าเป็นญาติพี่น้องของมึงใช่ป่ะ จะไม่แน่นอนนะไอ้พรรคแดงเนี่ยนะครับมันไม่อยากจะปะทะกับมึงแต่ส่วนไอ้พรรคส้มเนี่ยก็จะไม่ลบนะเพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อเรือประมงอะไรโน่นนี่นั่นเพราะ ที่เขาเคยพูดไว้อะไอ้ที่เขาเคยหาเสียงไว้อะผมจะไม่พูดแล้วกันทุกคนไปหาดูกันเอานะครับเอาเพราะบอกว่า หมายถึงพรรคการเมืองนะครับเลือกสองพรรคเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สงครามคุณเลือกพรรค สีน้ำเงินภูมิใจไทยเลือกอะไรก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเลยนะครับต่อให้มึงจะเลือกพรรคไหนคนไทยจะได้พรรคไหนมาเป็น รัฐมนตรีมาเป็นฝ่ายบริหารประเทศ อำนาจบริหารกองทัพก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ทหารนะครับเพราะนายกเองก็บอกแล้วว่าก็ยกอำนาจให้ทางทหารเป็นคนตัดสินใจก็เกิดการปะทะกันเพราะว่าไทยเราทนไม่ไหวแล้วที่เขมรขยันมาวางระเบิดทหารเราลาดตระเวนก็เสียขาเสียโน่นนี่นั่นนะครับและอีป้าเนี่ยนะครับเอาข้อมูลมาบอกว่าเห็นไหมนะครับ ศพทหารไทยเนี่ยนะครับอยู่เกลื่อนชายแดนนะเหม็นคลุ้งไปหมดไม่รู้เป็นศพใครต่อศพใครนะครับ แล้วก็อย่าส่งลูกหลานคนไทยเนี่ยมาเลยนะฮะเอาไปฝึกก็เห็นไหมเขาซ้อมจนตายนู่นนี่นั่นนะครับคือเขมรเนี่ย ไอ้เรื่องอะไรที่เป็นทางลบของประเทศมันนี่นะมันจะไม่นำเสนอข่าวเลยแต่ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกข่าวไม่มีการปกปิดนะครับผมบางครั้งผมก็ต้องยอมรับนะว่าบางทีไทยแม่งก็ออกทุกข่าวจริงๆบางเรื่องก็ไม่ได้อยากให้ชาวโลกได้รู้นะแต่มันปิดไม่ได้จริงๆทุกคนนะเราก็ต้องยอมรับบ้านเราแม่งเปิดทุกอย่างต่างจากเขมรครับผมต่างจากเขมรคุณรู้ไหมเขมรตายเป็นหมื่นมันก็ไม่กล้าบอกเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไอ้พวกนาย มันยังคงสามารถเบิกเงินเดือนได้คุณเข้าใจป่ะ นี่คือเรื่องจริงที่ทหารเขมรเนี่ยจะตายสักกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนก็แล้วแต่เขมรจะไม่บอกความจริงเพราะอะไรรู้ไหมครับมันเริ่มโกงกินตั้งแต่ระดับต้นแล้วคืออ่ะสมมติกองพันก็ต้องมีทหารพันคนกองร้อยก็ต้องมีทหาร100คนอ่ะกองร้อยมึงไปประจำอยู่แดนนี้นะกองร้อยนี่มึงไปประจำอยู่นี่นะนู่นนะคุณเห็นไหมครับว่าเอาตรงนะเราเห็นแล้วตอนที่เราไปเคลียร์พื้นที่นะครับทหารเราเนี่ย ตักดินขึ้นมาก็มี ศพทหารเขมรในติดมาเลยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้สนใจหรอกในเมื่อของพวกคุณไม่คิดที่จะเข้ามาขอเก็บกู้ซากของพวกคุณเราก็ไม่สนฮะเราก็ถมไปเลยนะครับเพราะคนไทยก็เจ็บแค้นกันพอสมควรนะครับเพราะว่าไอ้เขมรเนี่ยมันยิงไม่เลือกเป้ายิงไม่มีเป้าหมายทางการสู้รบนะฮะยิงใส่บ้านเรือนประชาชนพังเสียหายเยอะแยะส่วนไทยเราชัดเจนว่าเราต้องการพื้นที่บ้านหนองจานคืนนะครับจากที่เขมรอพยพหนีตุยมาจากเขมรแดงนะครับมาอยู่ในพื้นที่ของไทยแล้วไม่ยอมกลับไทยเราส่งหนังสือประท้วงไอ้ผู้นำประเทศมันบอกเอ้ยคุณควรจะผลักดันผู้นำไอ้คนของคุณเนี่ยกลับไปไม่อยู่จนถึง 30-40 ปีจนคนไทยได้ด่าจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกขอบคุณคนเขมรนะที่เป็นคนสร้างเรื่องมาถ้าเขมรไม่สร้างเรื่องนะครับไทยจะไม่มีทางทำแบบนี้เด็ดขาดเพราะไทยเราเนี่ยรักสงบ ไม่รักสงบได้ไงครับเขมรอยู่ได้ไง 30-40 ปีโดยที่เราไม่ไล่โดยที่เราไม่ขับไล่พวกมันออกไปคุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นคนไทยคุณเจ็บใจไหมอันนี้พูดตรงๆนะผมเป็นคนไทยเวลาคนต่างประเทศ โดยเฉพาะพวกคนลาวนะชอบเสือกนะมีเพจลาวเพจหนึ่งมันเสือกนะครับบอกเอ้ยประเทศไทยอ่ะนะครับไหนบอก อะไรทำไมถึงโง่จังปล่อยให้พวกมันมาอยู่ 30-40 ปี 50 ปีแล้วไม่ยอมไล่พวกมันพวกมึงโง่หรือเปล่าอะไรโน่นนี่นั่นคือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเขมรเข้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยที่แถวบ้านหนองจานบ้านหนองยะแก้วเนี่ยคือนะครับ UN นะครับเข้ามาช่วยเหลือนะเข้ามา support ให้พวกมันอยู่จนกว่าจะฟื้นฟูสภาพบ้านเมืองกลับสู่ปกติไอ้พวกนี้ก็มีกินมีใช้มีหนังสือมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลก็ไม่อยากไปไงครับ ไม่อยากไปอยู่ตรงนี้ปลอดภัยบ้านเมืองยังไม่สงบวันความไม่สงบมันก็อยู่มาเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆออกลูกออกหลานนะครับแล้วก็ เหมือนรู้สึกจะผ่านไป 2-3 ปี ไทยเราจะผลักดันด้วยความสงสารแล้วก็อ่ะให้อยู่ไปเรื่อยๆให้อยู่ไปจนบางคนเกิดมาใหม่ไงกูเกิดอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้บ้านกูเกิดมาก็อยู่ตรงนี้นี่คือดินแดนของเขมรโน่นนี่นั่นจนเป็นแบบเนี้ยไทยเราใจดีไหม ผมต้องบอกกันแล้วไทยแม่งโคตรใจดีเลยถ้าเกิดไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยเขมรไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้แน่นอนแล้วผมก็ดีใจแล้วก็สะใจมากๆที่ไทยได้ดินแดนพวกนี้คืนนะครับ ส่วนอีป้านี้นะครับก็ต้องบอกว่าเสือกครับผมมึงไม่รู้ความจริงอะไรนะครับสักแต่จะพูดนะครับคิดเหรอครับว่าทุกวันนี้เอายังกับว่าคนไปเกณฑ์ทหาร1,000 คนต้องตุย1,000 คนอย่างนั้นอ่ะไม่มีทางครับบางคนที่ตุยที่เสียชีวิตอันนี้เราก็ดำเนินการเอาผิดผู้ที่ลงโทษทหารจนเสียชีวิตโน่นนี่นั่นแต่ก่อนอาจจะไม่ได้เป็นข่าวโน่นนี่นั่นเพราะว่ายอมรับนะครับแต่ทุกวันนี้โลกมันทันสมัยนะครับใครทำอะไรผิดไว้ต่อให้เป็นยศใหญ่ขนาดไหนมึงก็ถูกปลดครับอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวเอามาให้ทุกคนได้ดูได้ฟังได้เห็นกันจากปากคนเขมรที่ดูถูกด้อยค่าคนไทยเราสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ